ผมอยากจะรู้ว่าภาพภาพหนึ่งนะ ผมอยากจะรู้ทุกคนนะ ผมอยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับภาพนี้ภาพนี้อยู่ไหนอะ ภาพนี้ ผมจะให้ดูทั้งหมดสามภาพนะทุกคน ผมจะให้ดูทั้งหมดสามภาพนะ อ่ะ ดู ทั้งหมดสามภาพคนนี้เป็นแตงโม อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นแตงโมแต่ผู้ชายเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะ มันเป็นใครใครทราบไหม ว่าผู้ชายที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยมันเป็นใคร ใครทราบเปล่า ใครทราบไหม ใครทราบเปล่า ใครทราบเปล่า ว่าผู้ชายอยู่ฝั่งนี้มันเป็นใคร ให้เปิดอีกรอบหนึ่งอ่ะ อ่าดูสิครับ แต่ อย่าไปคิดหน้าอย่าไปคิดนะว่าโตโน่นะไม่ใช่โตโน่ เพราะว่าผมดูแล้วซูมอินเข้าไปแล้วดูแล้วไม่ใช่โตโน่นะอย่าไปคิดว่าโตโน่นะไม่ใช่โตโน่นะ แต่ว่าภาพนี้ แตงโมตอนนั้นคบกับ น่าจะคบกับเบิร์ดอยู่ ไม่นาน ไม่กี่วันก่อนที่จะขึ้นเรือ แต่ว่าหลายคนบอกว่าแตงโม คือแตงโมไม่ได้ขึ้นเรือ วันที่วันที่สามสิบสองนะแต่แตงโมกลับมาจากภูเก็ตวันที่สิบเก้า ไทม์ไลน์ในเครื่องแตงโมเนี่ยหลังวันที่สิบเก้า แล้วก็ถึงวันที่ยี่สิบสามอ่ะหายไปอ่ะ มันจะไม่มีถ่ายรูปอะไรไม่มีอัปเดตอะไรเลย แล้วมันมีบางคนเขาบอกว่าเขาเห็นแตงโมแถวโรงแรมริเวอร์เดล วันที่สองหรือยี่สิบเอ็ด ผมก็งงว่าเขาเห็นแตงโมได้ไง ทั้งทั้งที่แตงโมอ่ะ แปลกไหม เวลามันแบบ เวลามันไม่ไม่ตรงนั้นอะเวลามันไม่มีไง อ๋อเวลากี่โมงถ่ายถ่ายรูปนี้เวลาตอนไหนวันไหนเหรอ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูในมือถือ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูเวลาที่เขาถ่ายไว้อะต้องเข้าไปดู ว่าเวลาตอนไหน เพราะว่าผมเข้าไปดูแล้วผมก็ไม่ไม่รู้ว่าเวลานั้นอ่ะเขาถ่ายรูปวันไหนแต่ผมเห็นแล้วมือถือเนี่ยผมไล่ดูทั้งหมดวันที่สิบ วันที่วันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สี่เนี่ยผมนั่งไล่ดูว่ามันมีอะไรอยู่ในกลางๆนั้นไหม แต่ถ้าไม่มี แต่มันเป็นประเด็นเนี่ยเอามือถือโชว์ตรงนี้ไม่ได้ไง เอาอย่างนี้ผมก็จะทำเป็นเอกสารอย่างนี้นะ แต่ว่าผมก็จะทำแบบพร้อมกับไทม์ไลน์ แล้วผมก็จะให้ทุกคนนั่งวิเคราะห์เอา ช่วยช่วยกันว่าไอ้ไทม์ไลน์ตรงนี้อ่ะไอเนี้ยมันหายไปไหน เอาอย่างนี้ดีไหม เอาดีไหม จะเปิดไทม์ไลน์ต่างๆนานา แล้วก็ให้ทุกคนวิเคราะห์เอา ว่า จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวผมก็จะเราไลฟ์นั้นเราก็จะเป็นไลฟ์ยาวเลยทีเดียว ผมก็จะ นั่งตัดภาพแต่ละภาพออกมา ไทม์ไลน์จากวันที่สิบเจ็ดถึงวันที่สี่ผมก็จะไล่ภาพพร้อมไทม์ไลน์เลย ดีไหม เราก็จะนั่งไล่กันว่า คือในเวลานี้แตงโมหายไปไหนในเวลานี้แตงโมหายไปไหนเพราะมันมีไทม์ไลน์ที่แปลกๆอ่ะ มันเป็นไทม์ไลน์เข้ามาที่แปลกๆแล้วยิ่งแอนนาเคยให้สัมภาษณ์ว่า แตงโมต้องรีบกลับมาจากภูเก็ตวันที่สี่เช้า แล้วเราก็คิดว่าแตงโมอยู่ที่ภูเก็ตวันที่สี่ถึงวันที่สี่เนี่ยแล้วที่แต่ละรูปที่เราเจอ เราคิดว่าโอ้มันเกี่ยวข้องกับภูเก็ตหรือเปล่าเพราะไม่มีอะไรรูปภาพอะไรอัปเดตอะไรวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสามแล้วก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ด พอไม่มีอัปเดตเราก็งงสิครับเราก็งงว่าหายไปไหนเวลาเนี้ย มันหายได้ไง ถูกไหม ถูกไหมเออมันก็ต้องหาเวลาให้ชัดเจน เพราะว่า เพราะการ การหายตัวของแตงโมไปเนี่ย ตอนเวลาสองทุ่มสามสิบหกนาทีเนี่ย ผมมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ไอเรือลำที่สองเรือสีแดง เรือลำที่สองเรือสีแดง ก็คือเป็นเรือนั้นที่ เป็นเรือที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเรือที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นเรือที่ เอ่อ สีแดงหรือสีส้มๆหน่อยหัวเรือเนี่ย ผมเคยลงรูปแล้วใช่ไหม อ๋อผมไม่เปิดข้อมูลที่ยังไม่ควรเปิดผมยังไม่เปิดครับข้อมูลอ่ะไม่ต้องห่วง ผมเข้าใจ ข้อมูลไหนที่ผมคิดว่าเป็นข้อมูลสำคัญผมก็จะไม่เปิดครับผมก็จะเปิดโดยเฉพาะข้อมูลที่ผมคิดว่ามันเปิดได้ แต่ข้อมูลที่แบบผมรู้ว่าเป็นข้อมูลสำคัญอ่ะผมยังไม่เปิด ยกเว้นจำเป็นอ่ะยกเว้นจำเป็น จำเป็นในลักษณะแบบไหนอ่ะจำเป็นในลักษณะแบบ สมมติ นะอันนี้แค่นำสมมตินะแต่ว่าผมมั่นใจว่า ดี เอส ไอ ต้องรับเป็น คดีพิเศษแน่ๆแต่ถ้าสมมติเป็น กรณีที่แบบ ดี เอส ไอ ไม่รับเป็นคดีพิเศษนะ แล้วเขาบอกว่าหลักฐานไม่เพียงพอ เราก็ต้องควรเปิดหลักฐานทั้งหมดถูกไหมที่เรามีอยู่ในมือแล้วเรามอบให้ ก็จะได้ประชาชนเขารับรู้ว่าถึงจะตะศาลหรือจะ กระบวนกระบวนการยุติธรรมอ่ะไม่ลงโทษไอ้พวกนี้ ก็ให้ทางสังคมอ่ะ ต้อง รับโทษไปเลย รับโทษไปเลยงั้นมันจะอย่างนี้มันจะง่ายกว่าถูกไหม อย่างนี้มันจะง่ายกว่าถูกไหมครับ มันก็จะได้ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไร ติดขาดติดขาดอะไรเลยไม่ต้องอะไรติดใจอะไรเลยแค่นั้น เราก็จะให้แบบรับรู้ไปเลยทีเดียว เพราะว่าเราจะมา พูดอะไรหรือเราจะมาทำอะไรเนี่ยเราต้องมีหลักฐานเพียงพอมันที่ผมเปิดทุกวันนี้ผมก็เปิดพร้อมหลักฐาน